หากนิสิตเราเริ่มเข้าใจหลักการการวัดปริมาณต่างๆในทางไฟฟ้าแล้ว มาเริ่มพิจารณา ผลของไฟฟ้ากระแสสลับ ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือง่ายสุดคือตัวต้านทาน นะครับ ถ้าเราเอาตัวต้านทานมาต่อกับแหล่งจ่ายไฟ นะที่เป็นไฟกระแสสลับ เราจะได้ สมการดังนี้นะเราให้ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานเป็น V เล็ก R เห็นว่าตอนนี้ความต่างศักย์เนี่ยเป็น V เล็ก เพราะว่า ความต่างศักย์อันนี้เปลี่ยนแปลงตามเวลา นะครับ ความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายเป็น V เล็กเหมือนกัน นะครับ I คือกระแสในวงจร เห็นว่าในวงจรนี้ประกอบด้วยตัวกำเนิดและก็ ตัวต้านทานเท่านั้น นะครับ เรากำหนดให้กระแสในวงจรเนี่ยมีค่าเป็น ไอ พี sin omega t นะเป็นฟังก์ชัน sin นะครับจากกฎของโอห์มเราจะได้ วี อาร์ เท่ากับ I ก็คือกระแสในวงจรคูณด้วย R นะเนื่องจาก I เท่ากับ ไอ พี sin omega t นั้นเห็นว่า ถ้าเราพยายามใช้ความรู้จากกฎของโอห์ม นะครับความต่างศักย์ ก็จะมีค่าเท่ากับ amplitude คูณด้วยฟังก์ชัน sin นั้นเราสามารถจัดรูปสมการนี้ให้อยู่ในรูป ข้างหน้าเนี่ย I คือ ไอ พี คูณ R ก็คือ amplitude ของความต่างศักย์นั่นเอง ก็จะเราเลยเขียนใหม่เป็นตัวแปรใหญ่เป็น V ใหญ่ R V ใหญ่ R กับ V เล็ก r คนละตัวกันนะครับ V ใหญ่ R คือ amplitude ของความต่างศักย์ส่วน V เล็ก r คือความต่างศักย์ที่เปลี่ยนแปลงตามเวลา นะ เราได้ว่า amplitude ของความต่างศักย์ คร่อมตัวต้านทาน วี อาร์ ก็จะมีค่าเท่ากับ ไอ พี คูณด้วย เอ็กซ์ อาร์ หรือว่า เอ็กซ์ อาร์ นี้ก็คือ R นั่นเอง นะครับ เราให้ เอ็กซ์ อาร์ หรือ R เป็นตัวเดียวกันก็คือความต้านทานเชิงซ้อนของตัวต้านทาน ซึ่งกรณีตัวต้านทานเนี่ย ความต้านทานความต้านทานเชิงซ้อนก็จะมีค่าเท่ากัน นะครับกำลังไฟฟ้าจาก P เท่ากับ ไอ วี นั้นถ้าเราให้แทน V ด้วย V ของ R นั้นเราได้ สมการนี้ นะครับแทน วี อาร์ ด้วย นะครับ ไอ พี อาร์ sin omega t นั้นเราได้ ไอ พี กำลังสอง R sin omega t นะ เมื่อหากำลังเฉลี่ย ออกมาเราก็จะได้เป็น I อาร์ เอ็ม เอส ยกกำลังสองคูณด้วย R หรือ I คูณ R ก็คือ วี อาร์ นั่นเองนั้นเราก็ได้อยู่ในรูปของ ไอ อาร์ เอ็ม เอส คูณ วี อาร์ เอ็ม เอส ก็ได้ นะ จากภาพจากสมการนี้เห็นว่า กำลังไฟฟ้า จะมีเฟสตรงกับกระแส แล้วก็กระแสก็จะมีเฟสตรงความต่างศักย์ด้วย ในกรณีวงจรที่มีเฉพาะความต้านทานเนี่ย เฟสในวงจรเนี่ยทั้งกระแสความต่างศักย์กำลังมีเฟสตรงกันหมดไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ในกรณีวงจรไฟฟ้าที่มีตัวเหนี่ยวนำนะครับ เราให้ความต่างศักย์คร่อมตัวเหนี่ยวนำเป็น วี แอล นะครับ กระแสเป็น I เท่ากับ ไอ พี sin omega t นะครับ จากความรู้ในบทที่ ห้า และ หก นะครับ เรารู้ว่าความต่างศักย์ของตัวเหนี่ยวนำ วี แอล เท่ากับ L di by dt นะครับ ดังนั้นเราได้ วี แอล เท่ากับ I omega L cosine omega t อันนี้มายังไงครับ เพราะว่า I เราเท่ากับ ไอ พี sin omega t นั้นหา differentiate ของ I เทียบกับเวลาก็คือเรา diff สมการนี้ diff sin ได้ cosine omega t คูณด้วย omega นะครับ ออกมา นั้นจากรูปสมการนี้เราได้เป็น cosine omega t เราสามารถเขียน cosine ให้อยู่รูปของฟังก์ชัน sin ก็คือมันก็จะมีค่าเท่ากับ sin omega t บวกด้วยพายส่วนสองนะครับ เราเปลี่ยนจาก cosine เป็น sin นะ ก็จะมีเฟสเป็นพายส่วนสองนะครับ ในทำนองเดียวกันกับที่เราทำกับตัวเก็บประจุขอโทษทีนะครับ ในทำนองเดียวกันกับที่เราทำกับตัวต้านทาน เราก็เห็นว่าพจน์ด้านหน้าตรงนี้ก็คือพจน์ของแอมพลิจูดนั่นเองนะนั้นเรานิยามพจน์ด้านหน้าตัวนี้เป็นแอมพลิจูดของความต่างศักย์คร่อมตัวเหนี่ยวนำ วี แอล มีค่าเท่ากับ ไอ พี omega L นะครับ เช่นเดียวกัน I คือกระแส คูณกับสิ่งที่เรียกความต้านทานถึงจะได้ความต่างศักย์ ดังนั้นเราจึงได้ว่าไอ้พจน์ที่เป็นโอเมก้า L เนี่ยควรจะมีคุณสมบัติเหมือนกับความต้านทาน เราจึงเรียกมันว่าความต้านทานเชิงซ้อนของตัวเหนี่ยวนำนิยามเป็นตัวแปร เอ็กซ์ แอล นั่นเองนะครับ เห็นว่าความต้านทานเชิงซ้อนของตัวเหนี่ยวนำเนี่ยจะมีค่าเปลี่ยนแปลงตามความถี่เชิงมุมของแหล่งจ่ายนะครับ คูณกับค่าความเหนี่ยวนำของตัวมันเองนะครับ ในจำนองเดียวกันถ้าเราหากำลัง P เท่ากับ ไอ วี นะครับ แทนค่าเข้าไปนะเราได้นะครับ วี แอล อยู่ในรูปของฟังก์ชันโคไซน์นั้นเราได้ ไอ พี วี แอล sin โอเมก้า t โคไซน์โอเมก้า t นะครับ sin โอเมก้าคูณโคไซน์โอเมก้านะครับ ได้เป็น sin สองโอเมก้าถ้าเราหาค่าเฉลี่ยออกมานะค่าเฉลี่ย sin โอเมก้าโคไซน์โอเมก้าก็คือศูนย์นะนั้นเห็นว่ากรณีกรณีถ้าวงจรเรามีเฉพาะตัวเหนี่ยวนำอย่างเดียวเนี่ยกำลังเฉลี่ยจะเป็นศูนย์สิ่งอันนี้คือสิ่งที่น่าแปลกใจ จริงๆมันกำลังมันไม่เป็นศูนย์นะครับ แต่เนื่องจากเฟสของกระแสและความต่างศักย์เนี่ยมันมีความต่างเฟส เก้าสิบ องศาเสมอ ดังนั้นผลคูณของมันออกมาจึงได้ค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์เสมอ นะ โดยสรุปเราบอกว่าตัวเหนี่ยวนำเนี่ยจะมีเฟสนำหน้ากระแสอยู่ พายส่วนสองหรือ เก้าสิบ องศา อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวถัดไปก็คือ ตัวเก็บประจุนะครับทำนองเดียวกันนะครับความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุเป็น V เล็ก C นะครับ ความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุ V C เท่ากับ Q ส่วน C นะแต่ Q นะถ้าเราต้องการหา I Q ก็คือ integrate I dt นะครับเรา integrate ฟังก์ชัน sin ได้ ลบ cosine นะครับ integrate ฟังก์ชัน sin ได้ลบ cosine ดังนั้นเราได้ VC เท่ากับลบ IP ส่วน omega c cosine omega t นะครับเปลี่ยน cosine เปลี่ยนลบ cosine ให้เป็น sin ลบ cosine ก็จะมีค่าเท่ากับ sin omega t ลบพายส่วนสอง นะครับเป็นเฟสตามหลังอยู่พายส่วนสอง นะครับ ในทำนองแบบเดียวกันเลยนะครับเราได้พจน์ที่อยู่ด้านหน้าของสมการนี้ ก็คือเป็นแอมพลิจูดของความต่างศักย์ นะครับซึ่งประกอบด้วยกระแสคูณด้วยหนึ่งส่วนโอเมก้า c เราเลยนิยามเทอมหนึ่งส่วนโอเมก้า c เนี่ยคือความต้านทานเชิงซ้อนของตัวเก็บประจุ นะครับ และเมื่อเรามาหากำลังก็คือเอา P เท่ากับ I คูณด้วย V นะครับ I ของเราคือ ไอ พี sin omega t V ของเราคือ วี ซี sin omega t ตัวทีครับลบ วี ซี cosine omega t นะ ในทำนองเดียวกันเห็นไหมเราได้ sin cosine ถ้าเราหาค่าเฉลี่ยออกมา ค่าเฉลี่ยของมันก็จะกลายเป็นศูนย์ นะครับ งั้นทั้งตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำเนี่ยค่าเฉลี่ยของกำลังไฟฟ้าจะเป็นศูนย์ นะครับ โดยสรุป นะครับ ที่ว่าไปยาวๆทั้งหมดเมื่อกี้ประมาณ ห้าหก สไลด์เนี่ย สรุปสั้นๆเป็นสไลด์นี้สไลด์เดียวนะก็คือ กรณีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราสนใจในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมีสามประเภทคือตัวต้านทานสัญลักษณ์แบบนี้ ตัวเก็บประจุสัญลักษณ์แบบนี้และตัวเหนี่ยวนำ ความต่างศักย์ ของตัวต้านทานก็คือ V เท่ากับ I คูณด้วย R หรือ V เท่ากับ R I คูณด้วย R นั่นเอง ความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุก็เป็น V เท่ากับ I หารด้วยโอเมก้า C ตัวเหนี่ยวนำก็จะเป็น V เท่ากับ I โอเมก้า L ซึ่งโอเมก้า L ก็คือ ความต้านทานเชิงซ้อนของตัวเหนี่ยวนำหนึ่งส่วนโอเมก้า C คือความต้านทานเชิงซ้อนของตัวเก็บประจุ R คือความต้านทานเชิงซ้อน ของตัวต้านทานก็มีค่าเท่ากัน ประเด็นสำคัญสุดท้ายคือที่ต้องจำคือเฟส นะครับตัวต้านทานเนี่ยมีเฟสตรงกัน ทั้งกระแสและความต่างศักย์ แต่ตัวเก็บประจุเนี่ย กระแสจะมีเฟสนำหน้าความต่างศักย์อยู่เก้าสิบองศา ตัวเหนี่ยวนำเนี่ยความต่างศักย์จะมีเฟสนำหน้ากระแสอยู่เก้าสิบองศา นะครับ เห็นว่าโอ้จำไปหมดเยอะแยะนะฝรั่งเขาก็ชอบ มีวิธีลัดนะวิธีการที่จะจำก็คือให้จำคำนี้จำคำว่า civil civil ที่แปลว่า engineer นะครับ ก็คือตัวเก็บประจุ C จะมีกระแส นำหน้าความต่างศักย์ V ส่วนตัวเหนี่ยวนำ L จะมีความต่างศักย์ V นำหน้ากระแส I แค่นั้นเองนะครับจำคำว่า civil นะครับคำนี้ เราก็จะรู้แล้วว่าในตัวเก็บจุและตัวเหนี่ยวนำเนี่ยอะไรมีเฟสนำหน้าตามหลังนะครับไม่ต้องไปนั่งท่องอย่างอื่น นะครับ นี่คือข้อมูลโดยสรุป โอเคนะครับ ตัวอย่างวงจรไฟฟ้า RLC ที่เรา พิจารณากันนะครับก็คือวงจรอนุกรม ดังภาพนี้ นะครับเราประกอบด้วยตัวต้านทานตัวเก็บจุและตัวเหนี่ยวนำต่ออนุกรมกัน นะครับ ให้กระแสในวงจรเนี่ย มันต่ออนุกรมกันกระแสต้องเป็น กระแสเดียวกัน ดังนั้นเราให้กระแสเป็นฟังก์ชัน sin I เท่ากับ ไอ พี sin omega t ส่วนความต่างศักย์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเฟสตรงกันแล้วเพราะว่ามันมีทั้งตัวเหนี่ยวนำและตัวเก็บประจุ นั้นเราเลยให้เฟสของความต่างศักย์ของเราเนี่ยมีค่าเป็น วี พี sin omega t บวกฟรีเข้าไป นะครับ กระแสเท่ากันทั้งหมดนะครับอย่าลืมเพราะว่าเป็นวงจรอนุกรม I ในวงจรหรือ I ที่ออกจากแหล่งจ่ายมีค่าเท่ากับ I ที่ผ่านตัวต้านทานมีค่าเท่ากับ I ที่ผ่านตัวเก็บประจุและมีค่าเท่ากับ I ที่ผ่านตัวเหนี่ยวนำ นะครับ จากกฎของเคิร์ชฮอฟนะครับ เราก็จะได้ ความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายเท่ากับความต่างศักย์ค่อม ตัวต้านทานบวกความต่างศักย์ค่อมตัวเก็บประจุบวกความต่างศักย์ค่อมตัวเหนี่ยวนำแต่อย่าลืมว่า ความต่างศักย์อันนี้เป็นฟังก์ชันกับเวลาไม่ใช่เป็นค่าคงตัวดังนั้นเราบวกกันตรงๆแบบง่ายๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าทั้งสามตัวทั้งสามปริมาณนี้เป็นฟังก์ชันเทียบกับเวลา นะครับ เราเห็นว่าถ้าเราเขียน ไอ ที I เราได้กับ ไอ พี sin omega t ส่วน V เราได้ วี อาร์ เราได้ ไอ พี อาร์ sin omega t ส่วนตัวเหนี่ยวนำเนี่ยเราได้ วี แอล cosine omega t ส่วนตัวเก็บจุเราได้ V ลบ วี ซี cosine omega t เนี่ยเฟสไม่ตรงกัน นั้นวิธีการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ก็คือเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าแผนภาพเฟส นะครับ จากสมการที่เขียนว่าถ้าเราพอตกราฟเนี่ยเห็นไหม เฟสของความต่างศักย์ค่อมตัวต้านทาน ตัวเก็บจุและตัวเหนี่ยวนำเนี่ยไม่ตรงกันเลยนั้นเราไม่สามารถเอามาบวกกันโดยตรง ได้ง่ายๆนะครับ วิธีการที่จะพิจารณาเรื่องนี้เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าแผนภาพเฟส การเขียนแผนภาพเฟสนะครับก็คือการนำเอาแอมพลิจูดของกระแสและความต่างศักย์ ของอุปกรณ์ต่างๆในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย มาเขียนอยู่บน แผนภาพสองมิติของระบบจำนวนเชิงซ้อนนั่นเอง นะครับ ตัวอย่างเช่นกรณีของตัวต้านทานเนี่ยกระแสและความต่างศักย์ในตัวต้านทานเนี่ยมีเฟสตรงกันนั้นถ้าเราเขียนทั้งกระแสและความต่างศักย์ก็จะอยู่บนแกน x ทั้งคู่ ส่วนกรณีตัวเหนี่ยวนำเนี่ย นะครับ ความต่างศักย์เนี่ยมีเฟสนำหน้ากระแสดังนั้นถ้าเราเขียนบน ระนาบสองมิติ กระแสอยู่บนแกน x นะครับต้องอยู่บนกระแสต้องอยู่บนแกนเดียวกันนะครับในเมื่อกระแสตัวต้านทานอยู่บนแกน x กระแสในตัวเหนี่ยวนำก็ต้องอยู่บนแกน x ด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นวงจรอนุกรม นะครับกระแสเป็นกระแสเดียวกันนั้นเฟสต้องตรงกัน ความต่างศักย์บนตัวเหนี่ยวนำ ก็มีเฟสนำหน้าเก้าสิบองศาก็จะอยู่บนแกนบวก y ส่วนกรณีของตัวเก็บประจุเนี่ย นะครับเช่นเดียวกันกระแสอยู่บนแกน x ความต่างศักย์ก็ต้องมีเฟสตามก็อยู่บนแกนลบ y นะเป็น วี ซี จากตรงนี้เห็นว่าเราก็ได้องค์ประกอบของความต่างศักย์ นะครับ ที่อยู่บนแกน x และแกน y เราก็สามารถนำมารวมกันคล้ายกับการบวกเวกเตอร์นั่นเองคล้ายนะครับแต่ไม่ใช่ แผนภาพเฟสเป็นการบวกจำนวนเชิงซ้อนนะครับไม่ใช่เวกเตอร์แต่ว่ามันมีคุณสมบัติคล้ายๆกัน นะก็คือเราสามารถมารวมกันเมื่อมันต่ออนุกรมกันใช่ไหมครับกระแสเดียวกันความต่างศักย์ ตัวต้านทานอยู่บนแกน x ความต่างศักย์ของตัวเหนี่ยวนำอยู่บนแกนบวก y ความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุอยู่บนแกนลบ y นะครับ จากตรงนี้เรา วี แอล กับ วี ซี ก็ลบกันได้ก็เหลือเป็น วี แอล ลบ วี ซี ได้เวกเตอร์ที่สั้นลง นะสุดท้าย วี แอล ลบ วี ซี กับ วี อาร์ เนี่ยบวกกันได้เวกเตอร์ลัพธ์ วี พี ก็คือความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายนั่นเอง นั้นความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายก็จะมีเฟส เปลี่ยนไป นะเพราะว่าจะเห็นว่ากระแสของแหล่งจ่ายเนี่ยอยู่บนแกน x แต่ความต่างศักย์ทำมุมฟรี นะครับ จากตรงนี้เราใช้ความรู้ทาง ตรีโกณเราจะได้ วี พี เท่ากับ square root วี อาร์ กำลังสองบวก วี แอล ลบ วี ซี ทั้งหมดยกกำลังสอง มุมฟรีก็จะมีค่าเท่ากับ arc tan วี แอล ลบ วี ซี ส่วน วี อาร์ หรือ arc cosine วี อาร์ ส่วน วี พี ในทำนองเดียวกันจากสมการนี้เนื่องจากกระแส I เนี่ยมีค่าเท่ากันถ้าเราเอา I ไปหาร ทุกสมการในตัวแปรนี้เราจะได้ วี แอล ส่วน I เท่ากับ เอ็กซ์ แอล วี ซี ส่วน I เท่ากับ เอ็กซ์ ซี วี พี ส่วน I ก็คือ Z วี อาร์ ส่วน I ก็คือ R นะเราจะได้แผนภาพเฟสของความต้านทานเชิงซ้อนมีลักษณะเดียวกันกับแผนภาพเฟส ของความต่างศักย์นะครับเราได้ค่า ความต้านทานเชิงซ้อน Z เท่ากับ square root r กำลังสองบวก เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดยกกำลังสอง และมุมเฟสก็เขียนอยู่รูปของ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี หารด้วย R หรือ R ส่วน Z นะครับ ตัวอย่างถัดไปคือกรณีของวงจร RLC ขนาน กรณี RLC ที่มันขนานกันนะสิ่งที่เราต้องทราบคือเมื่อมันขนานสิ่งที่เท่ากันก็คือความต่างศักย์ นะครับ ส่วนกระแสเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไป กระแสที่ออกจากแหล่งจ่ายเป็น ไอ พี ก็จะมีมุมเฟสเป็นฟรี นะครับ เพราะว่ากระแสไม่จำเป็นต้องเท่า แล้วก็กระแสที่ผ่านตัว อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัวนะครับ นั้นกรณีวงจรขนานเราได้ความต่างศักย์ค่อมแหล่งจ่ายเท่ากับความต่างศักย์ค่อมตัวต้านทานเท่ากับความต่างศักย์ค่อมตัวเก็บจุเท่ากับความต่างศักย์ค่อมตัวเหนี่ยวนำส่วนกระแส สามารถเขียนได้จากกฎของเคิร์ชฮอฟก็คือ I เท่ากับ ไอ อาร์ บวก ไอ ซี บวก ไอ แอล ในทำนองเดียวกันเราเขียนว่ามุมเฟสเนี่ยมันไม่ตรงกันนั้นเราเขียนเป็นสมการได้เป็นแบบนี้พอตกราฟเราก็จะได้ว่าเฟสของกระแสเนี่ยไม่ตรงกันแต่เฟสของความต่างศักย์เนี่ยตรงกันหมด ในอุปกรณ์ทุกตัวเพราะว่าเป็นความต่างศักย์เดียวกัน นะครับนั้นในกรณีของวงจรไฟฟ้าที่ต่อขนานเนี่ยเวลาเราเขียนแผนภาพเฟส นะครับสิ่งที่อยู่บนแกน x จะเป็นความต่างศักย์ร่วมกัน นะความต่างศักย์ของแรงจ่ายอยู่บนแกน x กระแสก็อยู่บนแกน x ในกรณีตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุนะครับความต่างศักย์อยู่บนแกน x กระแสอยู่ในแกน บวก y เพราะว่ากรณีตัวเก็บประจุ นะครับความต่างศักย์ ตามหลัง กระแส อยู่ เก้าสิบ องศานั้นกระแสก็อยู่ในแกนบวก y นะครับ กรณีตัวเหนี่ยวนำความต่างศักย์นำหน้ากระแสดังนั้นกระแสก็อยู่ในแกนลบ y ในทำนองเดียวกันเอาสามอันมาบวกกันรวมกันเขียนแผนภาพเฟสได้ตามรูปนี้นะครับ หาองค์ประกอบตามแนวแกน x และแกน y นะครับเราได้ ค่าออกมานะ ในทำนองเดียวกันเราสามารถหาค่า ไอ พี ก็คือเวกเตอร์ลัพธ์อันนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ กำลังสองบวก ไอ แอล ลบ ไอ ซี ทั้งหมดยกกำลังสองซึ่ง ไอ อาร์ สามารถเขียนอยู่ในรูปของ V ส่วน R ไอ แอล ก็ V ส่วน L ส่วน เอ็กซ์ แอล ไอ ซี ก็คือ V ส่วน เอ็กซ์ ซี นะ